พอเห็นขนมเนี่ยก็คือเนี่ยโอ้โหทำได้ทุกท่าท่าไม่นั่ง 1 2 3คอย 1 2 3มาเก่งมาเก่ง นั่ง นั่งนั่งลงนั่งลงมาลิมานี่มานี่เร็วมาลินั่งนั่งนั่งเฮ้ยตัวเล็ก
พี่ลิศสวัสดีครับ
ฮัลโหล มานี่ก่อนเฮ้ยมาลิมานี่นั่งลงนั่งนิ่งนั่งนั่งเร็วกล้องมาแล้วนั่งนั่งมาลิออกทีวีอยู่มาลินั่งลงมาลินั่งลง มาลิตัวเล็กนั่งนั่งนั่ง นี่ครับทุกคนนี่ก็คือ มาลิกับตัวเล็ก มันก็คือไม่นิ่งสักที นั่งนิ่ง
เราจะได้เปิดคลิปไหมเนี่ยพี่
ยังไม่ได้เปิดสักทีหมาไม่อยู่นิ่งสักทีเลยอ่ะ มานี่เร็วมานี่นั่งคือประเด็นคือว่าไปดูแบบพวกคลิปเขาเรียกนะคนฝึกหมาแล้วแบบหมาคนอื่นแบบมันเท่มากเลยอ่ะคือหมาคนอื่นแบบฝึกได้สั่งให้นั่งนิ่งๆได้ขอมือได้แบบคือไอ้สองตัวเนี้ยทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยวันนั้นเราก็เลยแบบโพสต์ลงไปในเพจของเราอ่ะใครมีคลิปหมาแบบว่าแสนรู้อะไรเงี้ยเอามาให้เราดูหน่อยเราจะแบบลองฝึกหมาตัวเองบ้างว่าแบบมันจะทำตามได้หรือเปล่าแนวโน้มก็ไม่น่าทำได้นะ มาเล็กมาเล็กมานี่ แต่อย่างนั้นก็เยอะเป็นระเบียบอ่ะอย่างนั้นก็เยอะเป็นระเบียบ คือไอ้ตัวใหญ่อะไอ้หมาลิดาอายุประมาณ8 ปีแล้วมั้งเอ๊ะใช่ไหมใช่ตัวนี้เป็นลูกของมันอายุประมาณ 5-6 ปีเนาะ
อืม
ถูกปะ
5 ปี
5 ปีก็ 5-6 ปีไง
โอ้
5-6 ปีถูกแล้ว เราลองเปิดคลิปชาวบ้านดูดีกว่าว่าแบบเอ้ยหมาเขาแบบทำอะไรได้บ้างแล้วหมาเราแบบทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเผื่อแบบเราจะทำตามเขาอะไรเงี้ย
เราจะมาพูดถึงเรื่องการสื่อสารกับสุนัขก็จะพยายามสบตากับเรา
สบตา
หูเนี่ยก็จะตั้งขึ้นมานะคะ
หูตั้ง
เวลาที่เขาอยากจะคุยกับเรานะคะยิ่งกระดิกหางเร็วเนี่ยแสดงว่าเขายิ่งดีใจที่จะเจอเรา
อ๋อถ้าหมาสนใจเราเขาจะสบตาหูตั้งแล้วก็กระดิกหางมาเล็กมาเล็กมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วนั่งมานี่มานี่เอ้ยมานี่เร็วมานี่เร็วไหนนั่งลงนั่งลงสบตาไหมสบตาสบตาแล้วสบตาสบตาหูตั้งหูตั้งหูทำไมหูไม่ตั้งอ่ะหูตั้งสิหูตั้งหูตั้งกระดิกหางมันไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะอะไรเนี่ยมันอะไรเนี่ย
เขากลัวหรือเปล่าเสียงดังไปเปล่า
กลัวอะไรไม่เสียงปกติเสียงปกติคุยเขาอย่างนี้เนาะใช่ไหมไหนสบตาสบตาสบตาเฮ้ยหูตั้งหูตั้งหูตั้งตั้งหูตั้งหูตั้งสิหูตั้งดูเขาก่อน
เขากลัวเนี่ยเราจะเห็นอาการยังไงได้บ้างนะคะ
น่ารัก
เฮ้ยถ้าเขากลัว
เราจะเห็นได้ตั้งแต่ว่าสีหน้าของเขาเนี่ยจะทำสีหน้าค่อนข้างกังวล
หมาทำสีหน้ากังวล
หูก็ลูบไปข้างหลัง
หมาหน้ากังวลเป็นไงวะ
ม่านตาของเขาอาจจะขยายนะคะแล้วก็เห็นตาขาวค่อนข้างเยอะ
เฮ้ย หูลูบไปด้านหลังม่านตาขยายเห็นตาขาวเยอะ
แล้วหางก็จะสอดเข้ามาตรงก้นแล้วก็
หางจุกก้น อ้าวหมากูกลัวเหรอเนี่ย
เขาก็จะ
หมากูกลัวตัวเองเหรอเนี่ย
ออกมาจากเรา เป็นการบอกง่ายๆว่า
แล้วก็ถอยหนีไหนๆมานี่สิอันนี้เอาใหม่สิเธอกลัวฉันเหรอไหนนั่งเหมือนว่าหมากลัว อันนี้ตัวเล็กมาเล็กอันนี้นั่งนั่งนั่ง กลัว <laughs> ถอยหลังด้วยตรงตามทฤษฎีเป๊ะเลยมาตัวเล็กกลัวเหรอกลัวเหรอกลัวเหรอเนี่ยไหนนั่งสินั่งดีๆสินั่งอะไรอ่ะขออะไรเนี่ยเอาอะไร อะไรเดี๋ยวนะไม่ได้เรื่องเลย
คลิปต่อไปดีกว่าพี่
อันไหน TikTok ใช่ไหมเขาแบบฝึกหมามาแล้วให้เราทำตามใช่ไหม
หน่อย
อันนี้คืออะไร
ไม่ยอมให้มือใช่ไหม
หมา
ได้ ดูนะ
อันนี้คือหมาดื้อครับ
ได้ลง
อันนี้คือหมาดื้อ
ถ้าไม่ฟังก็จะไปทำโทษแบบนี้พี่
นี
เฮ้ย
่
โอ้หมาน่ารักเลย
ขอมือหน่อย เก่งมาก
บ้า <laughs> ยิ้มด้วย
ก็ง่ายๆเลยนะคะ แกะขนมออกมาแบบนี้แล้วก็ยื่นไปข้างหน้านะคะ ให้เหนือศีรษะของน้องนะคะ
อ๋อ
น้องก็จะพยายามแหงนหน้ามองเราแล้วก็ยกสองขาหน้าขึ้นนะคะ นับประมาณ 2-3 วินะในระยะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ชูเขาพร้อมให้ขนมเขาแบบนี้ดูอีกทีนะคะ
แกะขนมยื่นไปข้างหน้า ครับ
ยื่นไปแบบนี้
แล้วก็ทำสองขา
เก่งมากนะคะ
แล้วมาดูว่าหมาของริทนะจะทำได้หรือเปล่า ให้มันแบบอ่ะมานี่อ่ะไม่รู้โอ้โห ขายอาหารเม็ดเลยเว้ย ขายอาหารเม็ดเลยนะอันนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นั่งลงคือเมื่อกี้เขาบอกว่าให้แบบยืนสองขาใช่ไหมก็คือเอาอาหารไว้ที่นี่ให้เขาเห็น แล้วก็ เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเริ่มใหม่ ทักษ
ทักษะคนแล้วหมางงไปหมด
ะ basic ของสองตัวนี้ที่ทำได้อยู่แล้วเดี๋ยวโชว์ให้ประชาชนดูก่อนนิ่งๆ เงียบได้สั่งเงียบขอมือ ไม่รู้ใครจะได้กินก่อนทีละตัวทีละตัวทีละตัวขอมือไม่ทีละตัวไม่เอาให้น้องก่อนให้น้องก่อน ขอมือ นี่คือทักษะปกตินะกินได้ขอมือแล้วก็ไปทีนี้ทักษะแบบขอสองมือแล้วกินนะ นั่งนั่ง อย่าพึ่งยังไม่ถึงเวลา มาอุ้ยมันสองขาแล้วเดี๋ยวโชว์กล้องนิดนึงใจเย็นๆโชว์กล้องหน่อยเราทำได้ เอาให้รู้ว่าหมาเราเก่งนี่เฮ้ยมันทำได้แล้วเดี๋ยวเราทำนะนั่งนิ่งไหนขึ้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 นสองขาขึ้นสองขาขึ้นสองขาขึ้น ขึ้นเมื่อกี้ยังทำได้เลยไหนขึ้นสองขาขึ้นอึดดันไปไม่ใช่อันตัวนี้ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นหมางงว่าสุดท้ายจะได้ทำตัวยังไงว่าถึงจะได้กิน สองขาไม่ได้หรอกอันนี้มันเคยชินกับการที่แบบมันเอาแตะมือเดียวแล้วมันก็ได้แล้วอ่ะเพราะงั้นเราก็ต้องทำแบบเดิมอันนี้ถือว่าหมาเรามีความสามารถแล้วถ้าหมาไม่ทำตามในกรณีที่ไม่มีขนมมันจะมีแบบตุ๊กตาใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเขาไม่ทำตามเราใช่ไหม เราก็จะต้องทำโทษเขาให้ดู นั่ง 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 หมาริทตัวเล็กถ้าไม่นั่งถ้าไม่นั่ง ก็คือไม่สนใจเลย เพื่ออะไร นี่นะแล้วเดี๋ยวโยนไปนู่นนะแล้วไปเก็บมานะ โยนไปนะแล้วไปเก็บมา1 2 3ไป ไปไปเฮ้ยไปไปเอามาเอานี่ เอาไปเอามาไปเอามานู่นนู่น หมาดิดเอาให้หน่อยเร็วตัวเล็กมานี่ตัวเล็กมานี่เดี๋ยวจะสอนนั่งลงนะนี่วิ่งมาเก็บอย่างนี้วิ่งมาเก็บอย่างนี้ตัวเล็กตัวเล็กวิ่งมาเก็บนี่แล้วก็เอามาคืนอย่างนี้เอามาคืนตรงนี้เอามาคืนตรงนี้คืนตรงนี้ อ่ะ อ่ะ จบ
ทีนี้คำสั่งต่อไปเนี่ยเป็นคำสั่งที่ค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกัน
คำสั่งสำคัญ การสั่งให้คอยการสั่งให้คอย
นะคะแล้วก็บอกคำสั่งว่าคอย
คอยอันนี้ทำได้มั้ง
เป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วเราก็คลิกแล้วก็ให้รางวัลเขานะคะ
อ๋อหมาริทเป็น hyper เว้ยมันเป็น hyper มันไม่มีทางทำอะไรได้เขาบอกคุณครูบอกว่าให้เอามือไว้ข้างหน้าแล้วก็ให้พูดว่าคอยหมาจะคอยนะดูอาการตอนนี้ดูนะดูอย่างนี้คือไม่มีคำว่าคอย เห็นไหมอ่ะดูดิลุกลี้ลุกลนแถวบ้านเรียกลุกลี้ลุกลนอ่ะพอเห็นขนมเนี่ยอ่ะพอเห็นขนมเนี่ยก็คือเนี่ยโอ้โหโดดใหญ่ ทำได้ทุกท่าไม่ให้กินเยอะกว่านี้แล้ว ไม่ เอาใหม่เอาใหม่มานี่เดี๋ยวจะเริ่มสั่งว่าคอยนะ เริ่มสั่งว่าคอยนะไม่ได้ ชึบ คอย
มีคอยเลย
เอาใหม่ขายหน้าเขาเอาใหม่ ชึบ ยังต้องคอยให้ได้10 วินะถ้าคอยให้ได้10 วิจะให้เขากินขนมนะ1 2 3คอย1 2 3คอย1 2 3 4 5อะไรเนี่ยนิดเดียวเองเอาใหม่เอาใหม่ดีๆเร็วๆอย่าขายหน้าอย่าขายหน้าคอย1 2นี่เขาทำได้เนี่ยเอาตัวเล็กดูตัวเล็กเป็นหลักนะดูไว้นะแม่เธอเป็นแม่เขาอ่ะเธอทำไม่ได้เหมือนเขาเธอเป็นแม่เขาเธอดูลูกเป็นตัวอย่างไว้นะแก่กว่าเขา3 ปีทำไม่ได้แบบเขาดูตัวอย่างดู1 2คอยเร็วดึกแล้วง่วงแล้วเนี่ย คอยให้บ้างเถอะเร็วๆจะได้จบคลิปเนี่ยนั่งนั่ง1 2 3ไม่ต้องไปสนใจเขาตัวเล็กไม่ต้องไปสนใจเขา
1 hour later.
5 6 7 8 9 นิดเดียวนิดเดียวพี่
1 2 3 4 5 6 7
8 9 10เก่งมากตัวเล็กเก่งมากโชว์แม่ไปเลยคุณแม่ทำไม่ได้ไม่ต้องกินคุณแม่ทำไม่ได้ไม่ต้องกินให้โอกาสครั้งสุดท้ายถ้าไม่ได้ไม่ต้องกิน คอย1 2ไม่ต้องกินอดให้ตัวเล็กถ้าตัวเล็กทำได้รอบนี้ให้ตัวเล็กกิน2อัน คอย
1 2 3 4 5 6 7
8 9 10เนี่ยเขาเก่งเขาก็กินเขาเก่งกว่าตั้งเยอะต้องเลยสัตว์เป็นเจ้าเข้าไม่กิน ตัวเองทำไม่ได้ไปฝึกทำให้ได้แบบลูกจะได้กินไม่ต้องเลยไม่ต้องมาดมมือเลยไหนนั่งสินั่ง นั่ง ทำได้แต่เบสิกก็ได้แค่นี้แหละก็ถือว่ายังดีอยู่นะอย่างน้อยก็มีหนึ่งตัวทำได้เอ้าทีนี้นั่งเก่งเลยอามาให้หน่อยสงสารสงสาร สุดท้ายแล้ว ถ้าบอกว่าเป็นแบบคำสั่งสอนหมุนเนี่ยนะก็คือหมุนได้ทั้งวันอ่ะเนี่ยดูดิหมุนได้ทั้งวันเนี่ยดูดิอ่ะขนมมาแล้วขนมมาแล้วอ่ะหมุนอ่ะเดี๋ยวเนี่ยหมุนได้ทั้งวันอ่ะหมุนอ่ะหมุนอ่ะอุ้ยลง รู้แล้วรู้แล้วรู้วิธีทำให้หมาฉลาดแล้วเราก็แค่แบบสั่งให้เขาหมุนไงเพราะเขาหมุนได้อยู่แล้ว หมานี่ฉลาดมากเลยครับทุกคนสามารถหมุนได้ฮะอ้าวจะกินใช่ไหมเอาหมุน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  หมุน หมุนหมาเก่ง เอาไปไปไป มาดิ ความสามารถพิเศษของ2ตัวนี้คือเป็นหมาที่อัดอั้นแล้วก็อยู่แต่ในแบบชั้น4ของบ้านอะไรเงี้ยฮะเวลาจะออกไปข้างนอกเนี่ยเขาเก่งมากเขารู้วิธีทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้ออกไปข้างนอกเร็วที่สุดนี่นะพอจับสายมานะเขารู้เลยนะว่าเขาจะได้ออกไปไหนมานี่มา ใส่ชุดเนี่ยเห็นไหมเขารู้แล้วเขาจะได้ออกไปข้างนอก นี่ นี่อุ้ยอุ้ย ไปเรียบร้อยมา นี่นะพอกดลิฟต์ปุ๊บนะจะรู้ตัวเลยนะว่าต้องไปไหน เนี่ยไปก่อนเลยรู้เก่งว่านี่คือทางลงรู้เก่ง เดี๋ยวพอลิฟต์เปิดนะวิ่งนะดูนะดูนะดูนะ โอ้โหโอ้โหกลัวไม่ได้ไปกลัวไม่ได้ไปไปเร็วไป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  ไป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  เดินเดินเดิน ไปเดินเล่นเลยไป เห็นรถไม่ได้เลยเห็นรถได้ก็เห่าชาวบ้านตลอด เนี่ยเห็นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยเอาแล้วเอาแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เอาอีกแล้วเห็นใครไม่ได้เลยเห่าทุกคนเห็นใครไม่ได้เลยเห่าทุกคนเก่งมาก คือที่เขาบอกว่าหมาปลอมเป็นหมาปากเปาะก็คือเรื่องจริงนะฮะ เห่าทุกอย่าง กลัวเหรอตัวเล็กคือเห่ามอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีคนก็เห่าได้ ไม่เห่าพี่เขาด้วยนะเห่ามอเตอร์ไซค์มานี่ออกมานี่โอ้โหเป็นอะไรอ่ะมานี่ มาริส เอา ก็คือพี่เขาเลือกที่จะหนีไปแทน คือยังไม่ค่อยกล้าปล่อยมันนะเคยแบบปล่อยแล้วแบบมันแบบวิ่งไปไกลไม่กล้าปล่อย
วิ่งไปไกลนี่คือวิ่งไปไล่กัดเขาใช่ไหมครับ
ไม่วิ่งแล้วก็หนีไปเลยเหมือนออกจากบ้านอ่ะเหมือนประมาณว่าชีวิตนี้แบบอยากไปอยู่ในชีวิตอิสระแล้วอ่ะ ไปเอาวิ่งเล่นดิไป
1 hour later.
เหนื่อย เหนื่อย นั่งนั่งนั่ง นั่งไม่ได้บอกหมาบอกตัวเอง เอาเป็นว่าวันนี้เหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยทั้งฝึกหมาเหนื่อยทั้งพาหมาไปวิ่งนะครับแต่เหนื่อยตรงพาหมาไปวิ่งนี่แหละมากกว่าสรุปแล้วเนี่ยหมาเล็กกับตัวเล็กเนี่ยก็ได้อยู่นะมันก็มี skill ของมันอยู่นะครับจริงๆตอนเด็กๆเนี่ยไม่เคยส่งเรียนเลยนะแบบฝึกเองสอนเองแบบตามมีตามเกิดอ่ะแล้วก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ฝากเป็นกำลังใจให้หมาเล็กกับตัวเล็กด้วยนะครับก็เดี๋ยวเอาน้องมาออกอีกเรื่อยๆนะครับใครชอบก็กดไลค์น้องเยอะๆกดไลค์น้องเยอะๆ subscribe น้องเยอะๆแล้วก็แชร์น้องเยอะๆนะฮะหมาริทนะแล้วก็ตัวเล็กนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีแล้วสวัสดีสวัสดีหมาทำสวัสดีไม่ได้ ไป
หมอริท